น่าจะเป็นแบงค์พันอยู่ในนี้ไม่รู้กี่ใบเลยเนี่ย
รู้สึกยังไงไหนไหนบอกหน่อยว่ารู้สึกไงที่วันนี้พี่วินนี่มา
ครับโหดีใจ แต่รู้สึกว่าโดนหลอกว่ะเออเพราะเพราะเราค่อนข้างมั่นใจว่าเขาติดงานใช่เพราะว่าในตารางตารางมันขึ้นว่ามีงานอยู่ใช่แล้วไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเพราะว่าอืมเพราะว่าเราก็วันที่วันที่เขาเรียกว่าอะไรนะเราก็เป็นอะไรนะ วันวันที่สิบ
วันที่สิบ
อืม อะไรนะ ติด เฮ้ยอันนี้โอ้ยผมติดงานจริงๆวันที่สิบวันที่สิบ
อ๋อ
เออ เนี่ย ดูดิ ครับเอาจริงวันนี้ดีใจมากดีใจมากก็ขอบคุณครับที่แบบว่าเออตั้งใจมาหาก็ ดีใจดีใจดีใจคำเดียวเลยครับดีใจมีความสุขมากครับเออขอบคุณครับ
แล้วยังไงเดี๋ยววันนี้คุณต้องใส่ชุดครุยเหรอ เพราะว่าเนื่องในวันรับปริญญาแล้วก็เนื่องในวันเกิดเขาหลังด้วยอ่าโอเคยินดีด้วยครับเพื่อนยินดีด้วยยินดีด้วย